สู้ๆพี่ชาย เย่เย่
ใช่
สู้ๆพี่ชาย
เชะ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 
ไว้มันตี
จะเห็นพี่ไอรีน
ชอบเพลงนี้เลย
อ่ะ ลงไปเต้นลงไปเต้น
โอ้ยลั่นเกิน <laughs> เพลงโคตรน่ารัก
ศึกขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว
เดี๋ยวส่งลิงก์นี้ที่เลย
เออพี่ขอด้วยดิอยากรู้อ่ะ
นี่มานี่
ปูเหลือสองเพื่อน
ว่า ไม่รู้อ่ะ ขายพี่เคเบิลไป50,000ฮะ อะไรนะ
รู้จำนวนใช่ปะ
มาดิ หมดละ ไม่เดี๋ยวรอก่อน
ทอง
เดี๋ยว
ทองแดงเหลืออย่างละ7 กรัม
พี่โป้รถใครอ่ะ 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 เอ้ย ใครเปิดอ่ะ
เพลงกำลังมันเลย
ไงเพลงน่ารักเพลงใหม่เป็นไงโลกเป็นนักขายอะเพลงน่ารักอะโลกหาได้หมด
สุดยอดไปเลยลูกชาย ชอบเลย
เยอะ
เดี๋ยวหนูต้องดูก่อน
ตมเลยลูกตมแล้วเข้ามาใหม่เอากุญแจรถ
อะไรนะ
ตมแล้วก็เข้ามาใหม่เอากุญแจรถ
ต้องดึงปะ
ใช่มันต้องตมเข้าใหม่
เฮ้ยเพลงน่ารักลูกไม่เอาเพลงนี้พี่ชอบ
แม่เองก็เปิดลั่นไปนะบางที
เบาหน่อยโลกเบาหน่อย
นี่ก็เบาไป
ทูนี่โกโปเนี่ยทู พี่ก็โกโป
พี่เปิดมา3ลูกพี่ยังไม่ได้รถเลยเนี่ยได้ทุกอย่างยกเว้นรถเนี่ย
ว่าจะเอากาชา
ใครปิดเพลงโลก
พี่ได้ทุกอย่างยกเว้นรถพี่บอกเลย พี่ได้เงินแดง150,000
เกิ
หมายถึงอะไรรวมทั้งหมด
เออ150,000
เพลงคริสต์มาส
เอ้ยเพลงนี้มันเข้านี่นี่หว่าเข้าเซิร์ฟ
ไม่ ฟัง
ไอ้ ปูน
นี่ฟิก
กี่ทีละกี่ทีละกี่ทีละ เอาไว้ ไว้เพื่อน
2
12หรอโอเค
14พูดผิด
สบายสบายเพื่อน
ไม่รู้ตีไปเถอะไอ้ช่างแม่ง
จิตจิต
เป็นไงล่ะอยู่กับโลกมันทุกเพลง
เพลงแม่งโคตรเดือด
ขอให้บอกโลกรถจัดให้ ฮะ ออกแล้วมั้ง
พี่จะเซ็กชอบแต่พี่ไม่เต้นไม่ได้นะพี่
โอ้ใจละลาย
เยอะเยอะเยอะ ไม่ติดให้มันรู้ไป
ตื้อค่าแล้วต้องติดแล้วว่าไงครับ
ไปไปไป
ไอ้นะ
อ้าว
เปิดขึ้นใหม่ได้ปะ
ไม่ได้ยินเพลงอ่ะ
ได้ยินยัง
เพลงนี้ต้องเปลี่ยนท่าเต้นละ
ตอนหนึ่งหูดับ
เย็ดเก้พี่จินจิน
What's up
ดู
เอ๊ะ
เยอะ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 
โคตรพร้อมอ่ะ
เฮ้ยพอมันเฉยว่ะเอามั่งเดี๋ยวมั่ง
มึงท้องตอนไหนวะ
ไม่เอาอยากแตกก็แตกต่าง
เราก่อนปูเหลือ6
อยู่กับโลกมันทุกเพลง
เนี่ยอันนี้เราช้านะมา
ปิทา
หาไทย
ท่าเต้นสไตล์อเมริกัน โคโรนาสไตล์
ยัดมาเพื่อนรัก
อยากไปบ้านภูวิลล่าว่ะทำไงดีวะ
ผมไม่ใช่ทรงเอนะครับผมทรงบี
ทรง A B C เฮียอะไรก็มาดิครับ
เย่
เพลงนี้ดีกว่ามันกว่าเยอะ แต่
เฮ้ยอยากไปบ้านภูวิลล่าจริงเนี่ยตินไปเปล่า 1,350ไปเปล่า
ชวนกูแล้วล่าสุด
ก็เกินไปเฮียบ้าน 3,000 หาร 35 คน
ถ่ายรูป
แบบนี้ก็ไม่ไหว
ไป
เดี๋ยวกูออกให้เลยดีกว่า
เจี๊ยบดูตีไป20
3,500
ทีเลยเจี๊ยบ
คันนั้นพอแล้ว
ติดเปล่า
ขอได้ไหม
ไม่ติดเลยตีที่20 ที
โอ้โห ติดอยู่แล้วติดอยู่แล้วสู้ๆครับ
ลูกเจี๊ยบขอลองรถหน่อยดิ
ฮะ
จ่ายไว้
พี่ไว้คือใครวะ
ลูกเจี๊ยบ
ไม่พี่ไว้คนไหน
ขอลองรถหน่อยครับ
ได้เลย
ขอบคุณครับแป๊บนึงนะ
ไปตีเจี๊ยบดู
เฮ้ยพี่ตีนโอ้ย
ว่า
ทำไรอะ
จะลองรถ
เห็นปะบางคนหลายๆคนยังไม่รู้เลยว่ามันมี
นี่ไงคันที่พี่ตินขับไปอ่ะ ใช่ เฮ้ยนั่นเลยวันนี้ค่าดวงดีว่ะ
โอ้มีกำลังใจแล้วลุงทรง
ได้ไปทำงานมีรถรางวัล
ทำงานที่ไหน ไม่อยู่ไม่ใช่ไง
เราว่ากันใช่ป่ะตอนเนี้ย
ติดยังติดยัง
ยกไปพร้อมกัน
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพื่อน
เจอเจอเจอ
ไก่มาแล้วจะได้ไก่จะไปเจอไก่เป็น
มันไม่ใช่มันไม่ใช่การเตรียมอาวุธนี่คือผับ
รอเลยรอเลย
ไปบ้านภูวิลล่าเลยเนี่ย
เริ่มมาเป็นแล้วหล่ะเนี่ย
มา
เจอเจอ เจอ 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 เจอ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  เจอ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 
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
มันหน่วงขนาดนี้ เออ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เปลี่ยนท่ามาเปลี่ยนท่ามา
เดี๋ยวมานะ
เอ้ยพวกขี้เหล้าเป็นไง
รู้อยู่พูวิลล่า
วะ
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นเขาเต้นนะ
อยากเห็นเอลเคเบิลครับ
ฮะ
อยากเห็นเอลเคเบิล
ก็ปล่อยเขาลงมาสิ
ก็เขาบอก
น่ะต่อยแล้วนะเห็นไหมน่ะ
อยากเห็นเอลเคเบิลอ่ะ
อะไรอะเอา
เพลงไปไหนอ่ะ
โอ้ดีเจแบบ
คนนี้ใครวะ
มาให้มา
คนนี้ใครอ่ะ
ใคร
คนเนี้ย
ใจเย็นนะอย่าปิดเพลงนะอย่าปิดเพลงนะ
เพลงโคตรหวานใครนะ
เราเปิดเอง
ฟิกที่หัว
รถล้มเลย
เพลงตื้อโคตรหวาน
เออคนหนึ่งคือโล่แล้วก็
อย่าลืมกินอาหารกันนะครับทุกคน
ให้กำลังใจพี่เขาแบบใกล้
เปลี่ยนสีผมเหรอ
แอบหุ่นแล้วตอนเนี้ยแอบหุ่น
อะไรอะไร
เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ
เนี่ยโลเนี่ยที่เต้นอยู่เนี่ย
ให้กำลังใจ
ไม่ไอ้ฟิกก็เปลี่ยนสีผมเหรอวะ
ใคร
ฟิกอะ
เทา
ฟิกเปลี่ยนสีผมเหรอ
35แล้วเพื่อน
เชเชเช
จิ๊บจิ๊บ
เต้นไปขึ้นสปีดเลย
ใครไม่รู้เต้นพร้อมกันด้วยไทยเดียวกันด้วย
โอ้ยไม่เอา
ใครไม่รู้ไม่เอ่ยชื่อ
มายัดมา
เยอะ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 
เอากำลังมา
โลเปิดเพลงใหม่ดิโล
ใครปิดไม่รู้
ให้กำลังใจพี่ชายไว้อย่างใกล้ชิด
นี่บ้านภูวิลล่าเลยเนี่ย
ฟ้านี่ใครนี่ใครเปิด
เรามาเปิดผับ
พี่โป้ฉันตูหน่อยพี่
กัน
ถ้าเต้นนี้
มาดูเพลง
ถ้าเต้นนี้ไม่สุดถ้าเต้นนี้ไม่สุดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่สุดอย่าเรียกว่าโลก
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าโต้ดีกว่า
โอ้โหบ้านก็
ได้เปล่า
ป้าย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 
ไม่เห็นหน่วงหรอวะแต่ไปเพลงโคตรดังเลยเว้ย
เคเบิลมีแค่นี้เหรอ
ไม่ได้ยินอะไร
ปั๊บดีปั๊บดี
ปรับยังไง
ตรงอะไรวะมิกเซอร์เหรอ
และใครว่าเราวิ่งกันแล้วน่ะยาวหนอ
เห็นตรงที่มันเป็น
ใส่แว่น
ลำโพงปะไม่ใช่เป็นรูปลำโพงขวามือล่างจอ
ไม่
คลิกขวาแล้วก็กดอันบน
อ๋อแล้วข้าก็ไม่ได้ยินเสียง
ก็มาดีเธอก็มาดี
ใช่บอก
ก็อยากใส่แว่นเก็บทรงอ่ะเนี่ยดูดิ
นี่มันพูวิลล่าดีดู MV2 ดู MV2 เนี่ย
พูดมากคนอื่นครับ
ไงพี่เคเบิลยอมเหรอดู MV2 ดิ
ยอม
ป้าไปยอมดิป้า
นี่ นี่นี่นี่
เพลงเปลี่ยนบ่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
แล้วกูอย่างชอบเพลงนี้เลยสัส
ไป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 
ใครวะน่ะ
กำลังขึ้นยานกำลังขึ้นยานเด้อ
เออถูก
พี่กี่เหรียญแล้วอ่ะ
42
ไปอยู่ ได้สาม แต่ก็ดีนะ เฮ้ยถอดเสื้อแล้วก็ถอดเสื้อแล้วก็ออกกำลัง
เจะไม่ใช่เหรอพี่เหงื่อแตกไม่ไหวละ ร้อน ติดแล้วล่ะพี่ชาย สู้ๆ โอ้โหสุดยอดไปเลยสัตว์
50ครับ
โจโจ
ถ้าเต้นนี้ต้องท่านี้
ตัวเล็กก็ติดเนี่ย
โดดหน่อย โดดหน่อย
ไงปั๊มมันไหม
เอาเลยพลาด
อะไรวะนะ
ก็เติมตลอดอ่ะปอดวิเศษ
เจ็ดแม่ท่าคือกันเลย
ทำไงดี
แต่เราต้องกันเนาะพี่ชาย
โอ้โหหน่วงแบบสุดยอด
ขอบ
ว่างๆพาพี่ปีโป้กูไปเติมดีกว่า
เอ้ยกูเลิกเติมแล้ว
มาเติมตังค์หรือเปล่าเติมตังค์เปล่า
ดีเจมีความคมไหมครับ
เติมเน็ต
ดีเจ
หา
เจมีความคมไหมครับ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวผม search แป๊บนึง
อะไรนะขี่อะไรนะ
ขี่สเก็ตแต่มึง
เฮ้ยเหล็กหนาไปลูก
พูดให้จบดีควาย
แป๊บนึง โอ้โหหน่วงเขาสุดยอดไม่ไหวละโอ้โห คนเข้ามาในประเทศตั้ง53คนเนี่ย อ้าว
เหล็กธรรมดาเพื่อน
ต้องไปให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดด้วย
เฮ้ยเกิน ขอก่อน
เออขอรอ
เพลงเก่าเลย อันนี้เพลงเก่าแล้ว
ก็ชอบอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วว่ะเย้
มาแล้ว
มาเว้ยมาเว้ยเว้ย
อย่าเอาตายอย่า
เอา
กี่ทีเอาตายเอาตาย
กี่ที
ได้เล่นอย่างนี้
เอาดิเอาดินัวดินัวดินัวดิ นัวดิ
โอ้ย
คนหยุดทุกคนหยุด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 
หยุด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 
หยุดรัก
บอกแล้วว่าอย่า
ชีวิตตัวเองรักชีวิตตัวเอง
ฟังโชว์ดิ
กูคุยกี่รอบแล้วหนู
ก่อนผมจะตายผมขอปินโตก่อน
เอ้ยสวยเพื่อนกี่รอบเนี่ย
ปินโตปินโตขอปินโตขอปินโต
เอ้ยเดี๋ยวปิดเพลงนี้ปิดเพลงนี้
อุ้ยทำไมเป็นไรตายอ่ะ
160พี่ชาย
ตรงรางวัลปลอบใจใช่เปล่า
จริงอยากให้ตีไม้อื่นที่ไม่ใช่ไม้เพลง
เอาไม้ภูเปล่า เอาไม้ภูหรือเอาไม้กอล์ฟดีอะ พี่ทูอยากให้ได้ไม้อะไร
พี่เชียงรายก่อน
โอเคครับงั้นเอาไม้กอล์ฟนะ
คือไม้เบสเลย แต่ว่ากันไหมว่ากันไหมว่ากันไหม
โอ้ย
เพื่อเอาขวดตีมรกตใน
ขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ได้ครับแป๊บนึง
โอ้กูอีกแล้วเหรอ
พี่จะโดนพี่
รับกรรมอีกแล้วเหรอ
พี่จะโดนไม่ขวดพี่
แต่ให้กูรับกรรมอีกแล้วเหรอ
เจโรพี่เจโร
ครับว่า
เขาต่อยหน้าพี่ทีเดียว
สัตว์เลย
คุณพีก็โหดเกิน
ไอ้ไว้มีเงินเท่าไหร่ไว้ตอนนี้
ไปแล้วพอใส่แล้ว
อ๋อครับ
ไม่ผมขอ
ไว้มีเงินเท่าไหร่
มอซอ
เจโรพี่มีขวดไหมพี่
พี่มีกวดเยอะเลย
ผมเอาเงินให้พี่ก่อนพี่
โอเคโอเคได้
จ้าว่าไง
ตรงมา
เอาเบอร์อะไรพี่
เป๋าเบอร์48ขอบคุณครับ
เอ็มสี่แล้วก็ให้ผม
โอเค
ไม่ได้
ลุงแจ๊บสู้ๆลุงแจ๊บ
ที่ขอเบอร์อะไรนะ
วันนี้อยากได้อ่ะ
เอามา200,000เอาไปให้
ที่ขอเบอร์อะไรไม่เฮ้ยใครเปิดเพลงอ่ะ พี่เพิ่งเปิดเพลงโดน
พี่ปิดไปแล้วไอ้เหี้ยโดนลิขสิทธิ์ไปเมื่อกี้
ที่ขอเบอร์
cover พี่อันนี้ cover ไม่โดนไม่โดน
ใช่อันมันก่อนหน้านี้
ลูกเจี๊ยบต่อเบอร์มาลูกเจี๊ยบ
จุกเหลียบจุกเหลียบจุกเหลียบ
เมื่อกี้
พี่ตู้ไม่อยากตีบ้าง
กอดความเจ็บช้ำ
เยอะไอเป็ดล้อกูเยอะ
เพลงนี้ พี่ได้แบบ
อย่าร้องอย่าร้องขอร้องครับอย่าร้อง
ปากมาครับ
ยี่หุบปากดิหุบปากดิหุบปากดิ
มันผมจะไม่พูด
บาบาโอบาบา
แล้วควักมาแล้วเมื่อกี้มันทำอะไร
อันนี้ลูกเจี๊ยบตีอยู่ใช่ไหมเนี่ย
มากกว่า120หุบปากดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากกว่า120หุบปาก
น่าจะเข้า
อันนี้คือตีไม้อยู่ใช่ไหม
ขั้นแรกหุบปากดิ
ใช่ปะโลเจี๊ยบ
ใช้ของเกินหุบปากดิ
ไม่หุบปากดิมึงอะหุบปาก
หุบปากดิฮัลโหล
ไอสัตว์พ่อใครตายวะเฮียมึงบอกกูดิ
ของเกินหุบปากดิ
อันนี้ปากไอ้ไม่ของมึงเกินกว่ากูอีก
แล้วนะจะสองแล้วนะไม้ตีได้ก่อนนะหรือ
มึง120นะมึง120นะมึง120นะ
ไอติน
ครับผม
บ้านใครจะเผาศพไว้
มันขึ้นบอกว่าได้อะไรปะได้กอล์ฟขับนี่คืออะไร
เอาก็ได้แล้วนี่
โอ้โหมึงไม่เอาซาวผีไปเลยวะเออ
เฮีย
ชอบเพลงผีไม่รู้
ได้อย่างนี้เลยเหรอ
ไอตินมันชอบ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วเหรอ
พี่ตินตินไม่ได้ชอบผี
ก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้อ่ะ11ทีเพื่อน11ทีพอ
หูลำคอ
ชอบ
เดี๋ยว
แบบเปลี่ยนขอเพิ่งเป็น
ติดแล้วเหรอ
ติดแล้วโคตรไว
เปล่าไม่ได้ยิน
เป็นไงก็ลูกกับพ่อ
โคตรไวอ่ะพี่
ไหนฟักไหนฟักไหนฟัก
ต้องเจอ
ทำไมลูกเจี๊ยบไม่ได้ยินเลยวะ
เสียงกลัว
ลูกเจี๊ยบโคตรเอ็กโคเลย
ไหนวะไอโลอยู่ไหนไปไหนแล้ววะ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
เฮ้ยพี่ลูกพี่เหมือนผมเลยว่ะ
เกิน
ไหนติดแล้วไหน
พี่
ไหนเอาใหม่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  ไหนฟักมาใหม่
เป็นผู้หญิงคนแรก
ไหนฟักมาใหม่
ที่มีไม้
โอ้โห
ไหนฟักมาใหม่
ของจริงว่ะ
ใช่เป็นผู้หญิงคนแรก
ใช่เหรอพี่โป้
ใช่เป็นผู้หญิงคนแรก
คนมันจะเกินไป
อาวุธอะไร
ไม้กอล์ฟเป็นผู้หญิงคนแรกด้วยที่
ไม้ก๊อฟกี่ทีพี่
ไม่รู้ต้องถามลูก
เกินไปปะวะเนี่ยอาวุธเราแบบครบมือเลย
รถก็ได้ไม้ก็ได้
ยังขาดใครอ่ะพี่อาวุธอ่ะ มันขาดพี่ใจโลไง
เออ
เอาใครปิดเพลงกูวะ
กูอยากตีสนับกับ
ไอ้
อุ้ยอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเปิด
เออนี้ดีกว่าเพลงนี้ดีกว่า
เหรียญให้ตี
เปิดดิ
ตีสนับอ่ะเดี๋ยวใช้เงินแดงตัวเองก็ได้
เออ
กูจะร้องแล้วนะมึงไม่ปิดเนี่ย
เรื่องของมึงเดี๋ยวควาย
มึงร้องไห้ไอ้เหี้ย
ทำไมวะมึงก่อความเจ็บช้ำเหรอ
แล้วตีไปกี่ทีนะเชียร์6 ทีไม่ถึงนะ
เฮ้ยพ่อ3 ทีลูก6 ทีอย่างชอบ
หมดแล้วใช่ป่ะพี่ทู
เสียงยานลูกเสียงยาน เสียงยานเสียงยานเสียงยาน
เมื่อกี้ใครพูดอะ
ตีเพื่อนกูวะ
ระวังตรงคุณวานทูมีเหรียญปะ
ไอ้นะ
รู้ที่ไหนเลย
ได้
กี่ทีแล้วเพื่อน
เรียนเหลือ50รอบแล้วต้องมาแล้ว เฮ้ย เหลือที่45
เอา เปิดเพลง
อะไรนะ เฮ้ยกี่ทีแล้ววะเนี่ย วันเนี้ย เฮ้ยพี่ทู เหลือที่80
เป็นเรือที่เหลือ
ไอ้นะ
ไปเลยไปเลย
ตอนนี้เหลือ71ได้เหลือ75
อีก12 นาที
เปอร์เซ็นต์มันเท่ากับเปอร์เซ็นต์ไอตีปะ พี่ออกโคตรยากเลย รอบสุดท้าย โอ้หัวร้อนว่ะสัตว์ ไม่
ไม่ติดอ่ะเพื่อน
เออไม่ติด ยากไปแล้ว